ผ่อนถูกไม่เกรงใจใครจัดไปเลยนิสสันมาร์ชคันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวัสดีค่ะวันนี้พาพบกับบัวระใบใบระบัวและน้องแดง มาจากไหนก็ไม่รู้ว่าน้อนนะคะ น้องแดงใครจะรับไปพิจารณาก็จัดไปเลยพี่น้อง แต่ผู้ใดอยากได้รถนะคะ เอาไปเลยนิสสันมาร์ชปีสิบหกเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาขายปกติขายสอง สองแสนสามหมื่นเก้าพันใบบัวลดให้หมื่นหนึ่งนะ ใครที่จะจองวันนี้นะคะ เหลือขายแค่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ เอาไปผ่อน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนาน ห้า เดือน หลังจากนั้นผ่อนตลอดสัญญาที่ สามพันเจ็ดร้อย ออกรถฟรีดาวน์นะจ๊ะเอาเบิ้งรถเลยพี่น้อง น้องหน้ากบอบอบตาไฟใสๆนะคะ สีดำแบบนี้มาพร้อมกับล้อกระทะอยากได้แม็กหลังไม้มานะคะ คันนี้ไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นนะ อย่าหาว่าขี่ตัวได้บ่ได้ขี่ตัวได้ให้ตากล้องพาไปเบิ้ง ไมล์ห้าหมื่นหน้าจอเจ็ดนิ้วเกียร์ธรรมดาภายในนะคะ เป็นอ่าเบาะไม้พรมพี่น้องค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้นี่นี่กระจกนี่มันเป็นแบบว่ามือหมุนเอาดิ เห็นบ่นี่หมุนไปโหลดตัว ไปหอดปั๊มเจ้าก็หมุนเอาผ่อนสามพันเจ็ดหนึ่งเนาะโอ้ เอานี่นะคะ บอดี้รถเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ออกรถก็ใบบัวบ่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านบนกับด้านล่างก็แสดงเพิ่มเติมนะจ๊ะทักมาโทรมารับรถแน่นอนแก้ว